ด่วน วันนี้พีคสุด พายุฤดูร้อนถล่ม3ภาค ระวังลมกระโชกแรง จังหวัดเสี่ยงต่อไปนี้รับมือ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 28 เมษายน 2568 คลิปนี้ขอแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัย ที่ต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนในช่วงบ่าย ค่ำและดึกของวันนี้ โดยหลายพื้นที่อาจมีฝนตกหนักมากกว่าวันก่อนๆที่ผ่านมารวมไปถึงอาจมีลมกระโชกแรงสร้างความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือน หลังคาปลิวได้ โดยจะเป็นพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง อีกทั้งพายุฤดูร้อนชุดนี้ยังคงส่งผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมเลยทีเดียว ลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
วันนี้หลายพื้นที่จะมีฝนเพิ่มขึ้น แต่ในช่วงกลางวันสภาพอากาศยังคงค่อนข้างร้อนอบอ้าวโดยทั่วไป และจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงบ่าย ไปจนถึงช่วงค่ำและช่วงดึกของวันนี้ จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่เริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ โดยมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ยังคงพัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้จะได้รับอิทธิพลจากกระแสลมฝ่ายตะวันตก โดยจะส่งผลทำให้ในช่วงบ่ายของวันนี้ จะเริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนบนและตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง รวมไปถึงบริเวณภาคใต้ จากนั้นในช่วงเย็นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบนและตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงบริเวณภาคใต้ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันตก หลายพื้นที่ของภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่ง จากนั้นในช่วงค่ำของวันนี้ ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมไปถึงบริเวณภาคกลางตอนบน ส่วนภาคอื่นๆจะมีฝนฟ้าคะนองเพียงเล็กน้อยบางแห่งโดยในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่อง ไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 29 เมษายนเลยทีเดียว ในการนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายรายชื่อจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน ประจำวันที่ 28 เมษายน 2568 มีดังนี้ ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี ส่วนภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางแห่ง โดยลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องจังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยที่ต้องรับมือกับพายุฤดูร้อน และพื้นที่อื่นๆที่ต้องรับมือกับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง เฝ้าระวังอันตราย หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณดังกล่าว โดยเฉพาะบริเวณที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซาก เส้นทางน้ำที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำ มีการระบายน้ำที่ไม่ดี อาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมขังระยะสั้น และควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ควรเสริมความแข็งแรงให้กับผลไม้ และเตรียมป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยง นอกจากนี้ให้ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อน จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็น อิทธิพลแนวลมพัดสอบเข้าหากันของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลายสาเหตุปัจจัยจึงยังคงส่งผลทำให้มีพายุฤดูร้อนที่มีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกบางแห่งอย่างต่อเนื่อง จากโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะมีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงบ่าย จากนั้นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำของวันที่ 29 เมษายนนะคะ โดยจะเริ่มเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ การกระจายตัวของฝนในบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้เริ่มลดลง จากนั้นในช่วงดึกของวันเดียวกัน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง บริเวณภาคเหนือและภาคกลาง เมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 30 เมษายน จะเริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคเหนือ ในขณะที่ช่วงบ่ายการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้น กลุ่มฝนจะแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางตอนบน ส่วนในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำของวันที่ 30 เมษายน การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้น เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออก บริเวณภาคกลางตอนล่างและภาคใต้จะมีฝนเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงดึก บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาค ซึ่งพายุฤดูร้อนชุดนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่องว่าจะส่งผลกระทบไปจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมเลยทีเดียว จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่อง และแนวลมพัดสอบเข้าหากันของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงกระแสลมฝ่ายตะวันตก นั่นถือเป็นสาเหตุสำคัญที่ส่งผลทำให้วันที่ 1 พฤษภาคม บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า และลูกเห็บตกบางแห่ง โดยจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนในบริเวณภาคกลางและภาคใต้ จะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง จะเห็นได้จากโมเดลว่าทุกภาคจะมีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อม จากลักษณะดังกล่าวทางกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้แจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัย รับมือพายุฤดูร้อน ประจำวันที่ 29 เมษายน 2568 ได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และนครราชสีมา ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี และกาญจนบุรี ส่วนวันที่ 30 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม 2568 พื้นที่เสี่ยงภัยได้แก่ภาคเหนือ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ และขอนแก่น ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท และลพบุรี ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยรวมถึงจังหวัดใกล้เคียง ติดตามรับมือสถานการณ์สภาพอากาศดังกล่าวเอาไว้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นในวันที่ 2 พฤษภาคม มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราเริ่มอ่อนกำลังลงแต่ยังคงมีลมตะวันออกเฉียงใต้ลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาเสริมจึงยังคงทำให้มีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งอย่างต่อเนื่องจะเห็นได้จากโมเดลว่าในช่วงบ่ายจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคเหนือก่อนหลังจากนั้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำกลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งภาพรวมการกระจายตัวของฝนจะเริ่มลดน้อยถอยลงตามลำดับแต่ยังคงมีโอกาสเกิดลมกระโชกแรงในบางพื้นที่จะเห็นได้จากโมเดลว่าในช่วงดึกของวันที่ 2 พฤษภาคมจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางจากนั้นตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมเป็นต้นไปเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยยังคงมีลมตะวันออกเฉียงใต้ลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามา ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งในขณะที่อุณหภูมิจะเริ่มปรับขยับสูงขึ้นกลับมามีอากาศร้อนและอาจมีอากาศร้อนจัดเกิดขึ้นได้บางแห่ง ลักษณะอากาศเช่นนี้จะเกิดขึ้นต่อเนื่องยาวๆหลายวันซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 12 พฤษภาคมเลยทีเดียว ยกเว้นบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางตอนบนที่การกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลงมากมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเพียง10%ของพื้นที่เท่านั้นและนี่คือแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง 15 วันข้างหน้าที่นำมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ยังคงต้องติดตามอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัยยังอาจเปลี่ยนแปลงและเข้ามาส่งผลกระทบทำให้สภาพอากาศแปรปรวนได้อีกแต่ไม่ว่าสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ